4 เทคนิค สร้างความสำเร็จในธุรกิจเดียวกันนะคะ เทคนิคแรกค่ะ คือการที่เราพบปะในกลุ่มเชี่ยวชาญ บอกได้เลยนะคะ ใครที่มาทำออนไลน์ แล้วเดินคนเดียวคิดคนเดียวนะคะ ไม่หากลุ่มผู้เชี่ยวชาญที่ทำในทิศทางเดียวกัน แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะครูยุ้ยที่จะหาในกลุ่มเดียวกัน แค่คุณไปดูในทิศทางนะคะ มีคนดังๆที่สร้างความสำเร็จมากมาย แค่คุณทำบุญง่ายๆ โดยการที่ไปกดไลค์กดแชร์ไปกดคอมเมนต์คุณก็จะได้มิตรไมตรีที่ดีแล้วค่ะ ข้อที่2นะคะ นั่นก็คือการให้ความช่วยเหลือค่ะ การให้ความช่วยเหลือณที่นี้คือเวลาคุณรู้อะไรสามารถแบ่งแชร์แบ่งปัน ครูยุ้ยนะคะจะยกตัวอย่างครูยุ้ยมีเพื่อนในโลกออนไลน์นะคะ มาแชร์ เวลาครูยุ้ยไม่รู้อะไรเขากล้าตัดสินใจที่จะตอบโดยไม่ได้คิดค่าเรียนค่าคอร์สหรือใดๆทั้งสิ้นเป็นการแบ่งปันนะคะ เพราะฉะนั้นคนเราถึงเห็นความสามารถซึ่งกันและกัน สิ่งนี้จะทำให้บุคคลคนนั้นรู้สึกตัวเราว่าเรามีคุณค่าในการสร้างมิตรไมตรีนะคะ ข้อที่ 3 ถ้าเรามีโอกาสที่จะเดินทางไปสัมมนา หรือไปที่ต่างๆในการพบปะผู้คนที่เขาสร้างความสำเร็จมันจะเปิดการ connection ทำให้เราได้เห็นวิสัยทัศน์หรือแนวคิด คนเราจะประสบความสำเร็จได้ มันไม่ได้มาจาก หัว เดียวจากสมองของเรานะคะ มันมาจากหลายๆไอเดียที่มันหล่อหลอมกลายเป็นตัวเรา ข้อที่ 4 นะคะ การสมานฉันท์กับผู้เชี่ยวชาญ หากวันนี้เราจะเดินในทิศทางธุรกิจที่เราทำอยู่ แน่นอนล่ะค่ะ เป็นมิตรดีกว่าเป็นศัตรู คนเราจะประสบความสำเร็จนะคะ เราเป็นมิตรร่วมกันนะคะ ในการที่ให้ความใส่ใจซึ่งกันและกัน และการให้เกียรติซึ่งกันและกัน นี่คือ 4 เทคนิคที่จะทำให้คุณสร้างความสำเร็จในธุรกิจเดียวกัน หากวันนี้ครูยุ้ยจะมาถึงขั้นตอนนี้ไม่ได้เลย ทั้งหมดทั้งมวลครูยุ้ยใช้ 4 เทคนิคนี้โดยการที่ได้เจอเพื่อนได้เจอกัลยาณมิตร ได้เจอสิ่งดีๆ เข้ามาช่วยกดไลค์กดแชร์ หรือเข้ามาเป็นคอมเมนต์ใน ช่องของเรา เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะในทุกช่องทางไหน การที่เราไปส่งกำลังใจหรือการทำบุญ โดยการที่ไปกดแชร์ไปกดคอมเมนต์ หรือการแบ่งปันสิ่งดีๆ ซึ่งกันและกัน โดยที่เราไม่ได้มาคำนึงถึงเงินกี่บาท คนนั้นมาถามเราเราจะคิดกี่บาท การที่ให้ใจแลกใจสิ่งนั้นน่ะ มันจะทำให้ธุรกิจของเราได้ยั่งยืนและยาวนาน นี่คือ 4 เทคนิคที่อยากให้ทุกคนได้ลองนำไปใช้ในปี 2567 นะคะ ไม่อยากให้ทุกคนได้เห็นแก่ตัวของในสิ่งที่เราทำเพราะทุกๆอย่างเราสามารถไปกันเป็นทีม แต่ตัวเราเป็นคนแรงขับเคลื่อน เพราะฉะนั้นการที่เรามีมิตรหรือกลุ่มธุรกิจเดียวกัน มันจะส่งเสริมให้ธุรกิจของเรานะคะ ได้มีหลากหลายแนวคิดที่จะทำให้ช่องของเราประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับครูยุ้ยด้วยนะคะ